โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 18 นาทีนะครับ พร้อมกับบรรยากาศที่ฝนตกนะครับ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยฝนตกยาวมันจะถึงเที่ยงตอนนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพามาดู 15 สิ่งที่คนประสบความสำเร็จระดับโลกนะครับ ระดับโลกเลยนะทำก่อนนอนเป็นประจำ เขาทำอะไรกัน ทำไมเขาถึงรวย เขานอนไม่เหมือนกับเราเหรอ เขาทำอะไรที่มันแตกต่างจากเราหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าให้ผมพูดถึง คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะครับ พวกคุณจะคิดถึงใครเป็นอันดับแรก อันดับแรกเลยนะ ผมว่าทุกคนต้องคิดถึง บิลเกตใช่ไหม บิลเกตเป็นใคร บิลเกตเป็นคนที่ เป็นเขาเรียกว่าอะไร CEO ของ Microsoft หรือว่าจะเป็น แจ็คหม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบานะครับ หรือว่าจะเป็น สตีฟ จ็อบส์ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ผู้ก่อตั้ง บริษัท Apple นะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดี ไม่ได้รู้ลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับ แต่คนหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคืออีลอน มัสก์นะครับ CEO ของทาง Tesla และ SpaceX นะครับ คนนี้คือบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกของ เวลานี้เลยนะครับ มีทรัพย์สินรวมกันประมาณ มากกว่า เจฟเบโซส คนนี้ผมลืมไปได้ยังไงเนี่ย เจฟเบโซสเป็นคนที่ร่ำรวยอันดับ2ของโลกนะครับ ผมไม่น่าจะลืมได้นะคนนี้ ขออภัยด้วยนะครับ นี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบุคคลที่ร่ำรวยทั้งหลายเหล่านี้ก่อนนอนเขาทำอะไรกันบ้าง เพื่อที่เราจะได้วิเคราะห์นะครับว่า อะไรที่มันสามารถปรับใช้กับ พวกเราได้บ้าง และมันจะทำให้พวกเรามี ประสิทธิภาพสูงขึ้นหรือเปล่านะครับ หนึ่งเลยครับ พวกเขาเหล่านี้ชอบอ่านหนังสือก่อนนอน นะครับ การอ่านหนังสือเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการลงทุนเลยนะ เคยมีคนพูดไว้ว่าความรู้ของเรานะครับ เป็นทรัพย์สินที่เราเอามากองไว้ตรงหน้า แต่ก็ไม่มีใครสามารถเอาทรัพย์สินที่กองอยู่เนี่ยไปได้เลยนะครับ เขาพูดอย่างนั้นเลยนะ คือ เห็นภาพเลยนะครับ มันเป็นการลงทุนที่ดีมากๆ การอ่านหนังสือ แต่ว่า จำเป็นไหมที่ต้องอ่านก่อนนอน ผมมองว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามนุษย์เรามีเวลาเขาเรียกว่า golden time ที่ไม่เท่ากันที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะมีสมาธิตอนเช้านะครับเหมือนผมเนี่ย ผมชอบอ่านหนังสือตอนเช้านะครับ เพราะว่าเป็นเวลาที่มีสมาธิมากนะครับ ส่วนตัวนะครับ บางคนอาจจะชอบอ่านตอนเที่ยงหลังกินข้าวอย่างนี้ครับ คือเราไม่จำเป็นต้องอ่าน ก่อนนอนก็ได้นะครับแค่จะบอกว่าเราควรจะอ่านหนังสือนะครับมันต้องมีสักเวลานั่นแหละที่เราจะต้องอ่านเพื่อเสริมความรู้เสริมสติปัญญาของเรานะครับเสริมประสบการณ์นะครับจากการอ่านนะครับก็หลักๆเขาจะใช้เวลาประมาณอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก่อนนอนเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะครับเพิ่มความรู้เพิ่มทักษะการอ่านให้ตัวเองนะครับก็สรุปได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องอ่านก่อนนอนก็ได้นะครับก็อ่านเวลาที่คุณรู้สึกว่ามีสมาธินะครับลองหาดูครับอาจจะลองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับว่า เรามีสมาธิตอนไหนนะครับผม โอเคข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จก่อนนอนเนี่ยเขาจะปิดหรือวางมือถือให้ห่างตัว เพราะอะไร เขาอธิบายอย่างนี้ครับเขาบอกว่าไอ้แสงสีฟ้าจากมือถือนะครับหรือจากคอมพิวเตอร์นะครับจะทำให้สมองของเราหยุดหลั่งสารอะไรเนี่ยเมลาโทนินอ่านผิดขออภัยนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นสารฮอร์โมนสำคัญที่คอยบอกร่างกายเราว่าเมื่อไหร่คือเวลาตื่นหรือเวลานอน แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าการตัดขาดจากมือถือหรือว่าอุปกรณ์ไอทีนะครับอย่างน้อย30นาทีก่อนนอนจะช่วยให้เราหลับได้สบายขึ้น อันนี้ผม ไม่รู้ว่ามีการวิจัยหรือเปล่านะแต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบเอามือถือมาไว้ใกล้ตัวเวลานอนนะครับ คือผมมีความเชื่อว่ามือถือเนี่ยมันจะมีคลื่นกระแสไฟฟ้าอะไรสักอย่างนะครับที่มาทำให้เราเนี่ยมารบกวนเวลานอนมารบกวน สมองของเราเวลาที่เราหลับอยู่ทำให้เราหลับไม่เต็มที่นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามัน ได้ผลหรือเปล่านะแต่ผมไม่เคยเอามือถือไว้ใกล้ตัวเวลานอนเลยครับ ผมจะชอบเอาไว้ห่างๆตัวนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับให้ลองดูนะครับเราไม่ควรเอามือถือที่จริงเราไม่ควรเลยนะเอามือถือที่จะเอามือถือไว้ใกล้ๆตัว เพราะเวลามี เขาเรียกว่าอะไรแจ้งเตือนเหรอ อีกอย่างผมจะปิด ผมจะปิด เสียงนะครับเสียงโทรศัพท์เสียงแจ้งเตือนทุกอย่างเลยนะ แต่จะเปิดเครื่องไว้แต่จะปิดเสียงทุกอย่างเลย เวลานอนคือถึงแม้ว่าเขาจะทักมาหรือถึงแม้จะว่าใครจะโทรมานะครับผมจะเขาเรียกว่าจะไม่สามารถมารบกวนการนอนของผมได้นะครับอันนี้คือว่า ดีนะครับดี ข้อต่อไปก็คือ ก่อนนอนก็คือให้เราหยุดทำงาน อันนี้คือผมมองว่ามันขัดกับอีลอน มัสก์นะครับอีลอน มัสก์เขาจะทำงานนอนตีหนึ่งนะครับคือตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ยเขาจะทำงานตอบอีเมลอะไรของเขานะครับ ก็มันจะขัดกับคนคนนี้นะครับส่วนคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ว่าการหยุดทำงานก่อนนอนผมว่ามัน ไม่ค่อยช่วยนะ คือผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำนะเวลาที่เรา อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับคือผมมองว่าการหยุดทำงานก่อนนอนคือเราไม่ทำงานเลยก็คืออาจจะนอนดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมองว่าการหยุดทำงานก่อนนอนมันไม่ได้ช่วยไหมบางคนอาจจะช่วยนะให้เรา มีสมองที่แบบมีประสิทธิภาพนะครับแต่สำหรับผมผมชอบทำงานจนง่วงเลยนะครับเหมือนกับอีลอน มัสก์นะครับที่ทำงานจนถึงตีหนึ่งนะครับสำหรับบางคนมันอาจจะไม่จำเป็นไหมอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะต่อไปก็ข้อที่ 4เขียนสิ่งที่จะทำในวันต่อไป อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะทำนะใช่ไหมเพราะว่าคุณเคยไหมเวลาที่ตื่นมาแล้วไม่รู้จะทำอะไร เคยไหมผมเคยนะครับคือตื่นมาแล้วแบบมึนๆเฮ้ย วันนี้จะทำอะไรวะหรือวันนี้จะทำอะไรบ้างวะเมื่อวานยังคิดออกอยู่เลยว่าจะทำอันนี้แต่พอตื่นขึ้นมาก็ลืมอันนี้ผมว่าช่วยได้เยอะนะครับเพื่อไม่ให้เรามีอาการที่แบบมึนๆในแต่ละวันนะครับก่อนนอนก็ลองเขียน สิ่งที่เราจะทำในวันพรุ่งนี้สมมติว่าพรุ่งนี้คุณจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งหรือว่าพรุ่งนี้คุณมีอะไรที่ต้องทำสักอย่างหนึ่งหรือว่าหลายๆอย่างก็ได้ก็เขียนลงไปนะครับ เพื่อที่จะไม่มึนในวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้ดีอันนี้ดี ต่อไปก็จะเป็นข้อที่5ให้ใช้เวลากับครอบครัว แล้วถ้าคนโสดทำไง ถ้าโสดทำไงอันนี้ก็แก้ปัญหากันเอาเองนะครับอันนี้คือ คนประสบความสำเร็จส่วนมากเขาก็มีครอบครัวกันทั้งนั้นแหละนะ ก็เป็นคนที่อายุมากหน่อยนะครับเขาก็มีครอบครัวมีอะไรกัน แต่สำหรับคนโสดคนอยู่คนเดียวก็ไม่จำเป็นข้อนี้ก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับคุณก็อาจจะใช้การโทรหาแม่โทรหาพี่โทรหาน้องก็ได้นะครับอันนี้ก็คือครอบครัวของเรานะครับก็คือใช้เวลากับครอบครัวบ้างนะครับทำงานหนักมาทั้งวันละเติมกำลังใจให้กับตัวเองบ้างก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับต่อไปก็คือให้เวลากับคู่รักอันนี้ก็คล้ายกับข้อเมื่อกี้นะครับก็ อันนี้คือเขาเขียนไว้ว่า คนที่มีเซ็กซ์4ครั้งขึ้นไปต่อสัปดาห์ จะได้รับเงินเดือนสูงกว่าคนที่ไม่มีเซ็กซ์ถึง 5% ใช่เหรอวะอันนี้ใครวิจัยวะเขาให้เหตุผลอย่างนี้นะครับเพราะว่าการมีเซ็กซ์ ช่วยให้เราผ่อนคลายและก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวอันนี้ไม่รู้นะครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆแล้วคนโสดนี่มันจะทรมานไหมอ่ะใช้วิธีอื่นได้ไหม คือแบบไม่ต้องมีคู่รักก็ได้แบบทำเองงี้เหรอ <laughs> อันนี้ความรู้ใหม่จริงๆนะครับ โอเคอันนี้ดีอันนี้ก็ ดีหรือเปล่าคนโสดก็ทรมานนิดนึงนะทำใจ ข้อต่อไปนะครับก็หาเวลาเดินเล่นในช่วงเย็นก็ คืออย่างนี้นะครับการเดินเล่นหรือว่าจะเป็นการวิ่งออกกำลังกายหรือว่าจะเป็นการฟิตเนส มันช่วยทำให้เรา นอนหลับได้ดีมากนะครับอันนี้ลองกับตัวเองแล้วนะครับคือเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายตอนเย็นมาก เพราะว่า มันจะเป็นคืนที่หลับสบายแล้วก็ผ่อนคลายมาก เพราะว่าหลังจากที่เราไปวิ่งไปออกกำลังกายมาใช่ไหมมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเรานะครับ หดตัวจากนั้น มันจะเกิดการบาดเจ็บของร่างกายนะครับและการนอนคือการซ่อมแซมร่างกายของเรานะครับ จึงทำให้เรารู้สึกว่าเราอะนอนหลับสบายมากอันนี้ผมลองมาแล้วนะครับคือทุกวันนี้ก็ยังทำนะครับก็คือเป็นอะไรที่ ดีมากนะครับ โอเคข้อต่อไปครับผม สะท้อนความคิดในวันที่ผ่านมา อันนี้ข้อนี้ผมมองว่ามันเป็นการทบทวนตัวเอง อันนี้ผมไม่ค่อยทำนะครับ ผมไม่ค่อยมาคิดถึงอดีตนะครับสำหรับบางคนก็อาจจะคิดนะครับมันก็อาจจะช่วยบ้างนะครับถ้าในมุมมองของผมนะผมเป็นคนที่ไม่ชอบเอาอดีตมาคิดนะครับเป็นคนที่ไม่ชอบมองย้อนกลับไปคือผมจะชอบมองไปในอนาคตมากกว่านะครับ ก็คือจะจินตนาการถึงวันพรุ่งนี้ว่าเราจะทำอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผม ข้อต่อไปก็คือจินตนาการถึงภาพความสำเร็จในวันพรุ่งนี้ อันนี้ดีดนิ้วเลยนะครับ ผมทำทุกคืนนะครับเขาบอกว่าให้ใช้เวลาเพียง 2-3 นาทีก่อนนอนเพื่อนึกถึงสิ่งที่เราจะทำให้สำเร็จในวันพรุ่งนี้อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมพูดในข้อเมื่อกี้ นะครับผมเรียกว่ามันเป็นพลังใจก่อนนอนเลยนะครับที่มันทำให้เราฝัน <laughs> คือผมชอบคิดถึง วันพรุ่งนี้นะครับแล้วมันก็หลับไปเองนะครับ อันนี้ผมว่า ก็ดีนะ เพราะผมก็ยังทำอยู่นะครับก็ลองดูครับผม ข้อต่อไปอันนี้เขาบอกว่าให้นั่งสมาธิก่อนนอนสัก10นาที ช่วยผ่อนคลายร่างกายและจิตใจให้สงบ ยากไปหรือเปล่าอันนี้ยากไปนะ คนไหนทำเดี๋ยวถามก่อน คนประสบความสำเร็จคนไหน เดี๋ยว คนประสบความสำเร็จคนไหนนั่งสมาธิวะเดี๋ยว บิลเกตเหรอคุณนึกภาพบิลเกตนั่งสมาธิอยู่ หรือว่าอีลอนมัสก์นั่งสมาธิอันนี้แม่งเป็นไปไม่ได้เลย อันนี้ผมไม่ขอพูดนะครับเพราะว่ามันแล้วแต่บุคคลนะครับคือผมนึกภาพอีลอนมัสก์นั่งสมาธิไม่ออกจริงๆครับทุกคน โทษทีนะครับอันนี้ข้ามนะครับข้อต่อไป วางแผนการนอนหลับ เขาบอกว่าการวางแผนการนอนจะช่วยให้เราสามารถพักผ่อนได้เต็มที่ ทำให้เราคำนวณว่าเราต้องใช้เวลาเตรียมตัวตอนเช้ามานานเท่าไหร่การวางแผนการนอนก็คือการ กำหนดเวลานอนนะครับว่าคุณจะนอนกี่ชั่วโมง นึกออกไหม คือบางคนก็อาจจะ นอน6ชั่วโมงอาจจะน้อยไปนะครับบางคนก็ นอน7ชั่วโมงก็พอแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็คือให้เรา กำหนดเวลานอนนะครับคือถึงเวลานอนปุ๊บก็ต้องนอนถึงเวลาตื่นก็ต้องตื่นประมาณนี้นะครับ ข้อต่อไปก็คือการรักษาความสะอาดก่อนนอน ล้างหน้าแปรงฟันดูแลความสะอาดที่นอนที่หลับที่นอน จะช่วยส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าถึงเวลาเข้านอนแล้ว ก็ เบสิกนะครับทุกคนก็ทำ หรือใครไม่ทำหรือเปล่ามีคนไม่ทำ มีคนไม่ล้างหน้ามีคนไม่แปรงฟันไหม ก่อนนอนมีไหม ก็ถ้ามีก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ข้อต่อไปครับผ่อนคลายความเครียด ด้วยการทำอะไรผ่อนคลายยังไง อาบน้ำอุ่น ฟังเพลงเบาๆจะช่วยให้ร่างกาย และจิตใจผ่อนคลาย และหลับสนิทมากขึ้น อันนี้ก็เบสิกอีกแล้วนะครับ คือ การผ่อนคลายตัวเองมันทำได้หลายวิธีนะครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นการอาบน้ำอุ่นก็ได้อาบน้ำเย็นก็ผ่อนคลายได้นะครับ ก็สำหรับบางคนก็อาจจะเป็นการทำอะไรก็ได้อาจจะเป็นการอ่านหนังสืออย่างที่พูดไปนะครับ ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อถัดไปข้อที่14ไม่ดื่มไวน์หรือแอลกอฮอล์ก่อนนอนโอ้ ยากไหมข้อนี้ยากไหม บางคนก็ยากนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ดื่มเหล้าไม่ชอบดื่มเหล้าไม่ชอบดื่มแอลกอฮอล์อย่างผมเนี่ยก็ ทำได้สบายมากนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบ ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับเนื่องจาก ผมเป็นคนที่เวลาหลับทั้งที่มีแอลกอฮอล์อยู่จะทำให้หลับได้ไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็ ทำให้เวลาตื่นมาแล้วไม่มีสมาธิมากๆนะครับวันนั้นจะเป็นวันที่แย่มากคือทำให้ผมไม่มีสมาธิทั้งวันเลยนะครับไม่ได้พูดเกินจริงนะครับคือผมจะไม่ดื่มก่อนนอนเด็ดขาดนะครับคือไม่ดื่มเลยนะครับยกเว้นจะมีงานที่แบบจำเป็นจริงๆที่ต้องไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็สำหรับใครที่ทำยากก็ไม่ต้องทำนะครับก็ผมรู้นะครับว่ามันยากนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับเขียนสิ่งที่ทำสำเร็จในวันนี้ อะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่ทำสำเร็จ อย่างเช่นอะไรสมมติว่าคุณตั้งเป้าหมายไว้เมื่อวานว่าจะอ่านหนังสือ1ชั่วโมงวันนี้คุณทำได้สำเร็จคุณก็เขียนลงไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้เรามีมุมมองเชิงบวกต่อชีวิตมากขึ้นนะครับทำให้เราค่อยๆเก็บสะสมเลเวลความสำเร็จไปเรื่อยๆนะครับก็นี่ก็คือ 15 กิจวัตรก่อนนอนของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะครับ รวบรวมมาจากBusiness Insider นะครับ จากประเทศอะไรไม่รู้นะครับบางอันมันก็อาจจะยากไปนิดนึงเนาะแต่ส่วนใหญ่ผมทำนะเอาตรงๆส่วนใหญ่ผมทำเกือบทุกข้อเลยนะยกเว้นไอ้นั่งสมาธิเนี่ยถือว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะลองเอาไปลองดูไม่ต้องทำที่รวดเดียว15ข้อก็ได้เอาไปลองค่อยๆ ค่อยๆปรับนิสัยนะครับค่อยๆปรับนิสัยตัวเอง ให้ คือแต่ละอย่างที่พูดมามันเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นเลยนะครับก็คือเป็นการส่งเสริมจิตใต้สำนึกของเรานะครับให้ทำงานได้อย่าง เต็มที่แล้วก็โฟกัสกับเป้าหมายตัวเองนะครับก็วันนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็น่าจะเป็นเคล็ดลับหรือทริคเล็กๆน้อยๆนะครับให้เรา เดินทางไปสู่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย